สวัสดีครับ วันนี้คุณก็มาอยู่กับช่อง S Story เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับเงินสี่ด้านคนสี่คน ตอนนี้เราก็มีช่องทางทั้ง YouTube และ TikTok กันแล้วนะครับ โดยใช้ชื่อว่า Story STORY อย่าลืมไปกดติดตามกันนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ เนื้อหาสำคัญด้านการเงิน และจะช่วยให้คุณพัฒนาตัวเองรวมถึงเงินในกระเป๋าของคุณด้วย เงินสี่ด้านสำคัญอย่างไร จากหนังสือพ่อรวยสอนลูกรวย โดยในหนังสือได้แบ่งกลุ่มคนออกเป็น4ประเภทได้แก่ ด้านซ้ายลูกจ้างและคนทำธุรกิจส่วนตัว ส่วนด้านขวาคือเจ้าของกิจการและนักลงทุน ซ้ายขวามีความต่างกันอย่างไร กลุ่มคนประเภทที่อยู่ฝั่งซ้าย คือกลุ่มคนที่ต้องการความมั่นคง ส่วนกลุ่มคนที่อยู่ฝั่งขวา คือกลุ่มคนประเภทที่ต้องการอิสรภาพทางการเงิน ประเภทที่ 1 ลูกจ้าง คือพนักงานข้าราชการที่มีเงินเดือนมั่นคง แต่ก็แลกมาด้วยเวลาในการทำงานประจำ ซึ่งกลุ่มคนเหล่านี้หากเมื่อไหร่ที่ตนเองนั้นหยุดพักที่จะทำงาน ก็จะขาดรายได้ในทันที ประเภทที่ 2 คนทำธุรกิจส่วนตัว คนประเภทนี้เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองและมักจะทำอะไรด้วยตัวเองอยู่เสมอ ไม่ไว้ใจใครและเชื่อว่าการที่เราได้ลงมือทำด้วยตัวเองนั้นดีที่สุด คนประเภทนี้มักจะไม่มีเวลาให้กับตัวเอง ไม่สามารถปลีกตัวออกจากธุรกิจที่ตัวเองทำอยู่ได้ แม้จะได้เงินมากแต่เขาจะไม่มีอิสรภาพทางการเงินเลย คนประเภทที่ 3 เจ้าของกิจการ คนประเภทนี้มักเป็นคนที่ต้องการอิสรภาพทางการเงิน เขามักจะใช้คนที่เก่งกว่าตัวเอง หรือดึงคนเก่งๆเข้ามาทำงานด้วย เขามักจะไม่ทำงานด้วยตัวเอง แต่ว่าจะอาศัยการทำงานจากผู้อื่น โดยทำตัวเองให้เป็นเจ้าของระบบและปล่อยให้คนที่เก่งกว่าในการบริหาร ซึ่งจะแตกต่างจากคนทำธุรกิจส่วนตัว คนที่เป็นเจ้าของกิจการ สามารถที่จะไปเที่ยวพักผ่อนเป็นเวลาแรมปีและกลับมาพร้อมกับเงินรายได้ที่มากขึ้นมากขึ้นทุกๆปี แต่คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนั้น หากเมื่อไหร่เขาคิดที่จะไปพักผ่อนเพียงแค่ 2-3 เดือน รับรองได้เลยว่าธุรกิจของเขานั้นได้ล้มละลายแน่ ประเภทที่ 4 นักลงทุน คนประเภทที่ 4 มักมาจากผู้เป็นเจ้าของกิจการ โดยนำเงินที่ได้มาลงทุนต่อยอด ใช้เงินทำเงิน เช่นการเล่นหุ้น การลงทุนในที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ บ้านจัดสรร อพาร์ตเมนต์ และอื่นๆ โดยคนประเภทนี้ส่วนมากจะเป็นคนที่ไม่ชอบลงมือทำอะไรด้วยตัวเอง แต่จะอาศัยคนที่เก่งกว่าให้เป็นคนบริหารจัดการ แล้วคุณล่ะเป็นคนประเภทไหน หากคุณเป็นคนที่อยู่ฝั่งซ้ายแล้วต้องการที่จะย้ายมาอยู่ฝั่งขวา เพื่ออิสรภาพทางการเงินแล้วล่ะก็ กดติดตามช่อง S Story ไว้ เราจะนำเนื้อหาดีๆ มาแบ่งปันคุณเพื่อให้คุณพัฒนาจากคนที่อยู่ด้านซ้ายมาอยู่ฝั่งขวา และเติบโตไปด้วยกัน